เย็นเย็นอย่าหิว
ทีละคนทีละคน
ใจเย็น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 ระวังรถระวังรถเออใจเย็นดิ
ระวังรถเดี๋ยวมันชน
โอเคตัวหลุดนี่อ่ะ
ข้างหลังนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนี้มาดิ
ขวามา
เจ้าเขาหลุดตะลุดเองไอ้สัตว์เจ้าเขาหลุดตะลุดเอง
ใจเย็นใจเย็นอย่าหิวอย่าหิว
ยกขวาเพื่อนเอล
พี่ปีเตอร์หลุด
ยกขวา
พี่ปีเตอร์หลุดขวา
ตรงนี้โดนละตรงนี้โดนละดูวงใหญ่
ปิงปองอยู่กับปิง
ไอ้แล้วมันจะสู้ยังไงวะมึงดูคนดิต่างกันจัด
เฮ้ยโควิดมาเติมรู้ข้างหลังดิจุก
มาเติมคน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 มาเติม
มันมาด่ากันด้วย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 ตรงนี้ไม่มีใครด่ากันเลยดูดิ ตัวบัฟตายหมดแล้ว <laughs> ตัวบัฟลักกี้ตายหมดแล้ว
ชูหนูชูไปโล ไปโลระวัง
เอาสู้ไงอ่ะ
ชุบด้วยนะชุบด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ
พี่เรียกลำอะลำจัด
ไอ้เก็บวุฒิเก็บวุฒิตลอดมาแล้วตลอดมาแล้วตลอดมาแล้วเก็บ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  เก็บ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 อาวุธเก็บอาวุธเธอ
เก็บอาวุธ
ฟังดิ เก็บอาวุธด้วยเก็บ
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
เอามาน้อยโดนนะมาน้อยโดนนะน่า
เก็บด้วยนะครับเก็บด้วยนะครับเก็บด้วย
รอ
เราไม่โดนด่าไม่โดนหรอ
พี่
ไม่หมด
ไม่มีทางโดน
เขาชุบกันอยู่เขาชุบกันอยู่เขาชุบกันอยู่ ชุบกันอยู่ป่าไป
ม่วงคืนเนี่ยม่วงคืน
อันนี้จริงด้วยครับอันนี้เห็นด้วยครับม่วงคืนครับเมื่อกี้อันนี้เห็นด้วย
ม่วงคืนครับ
อันนี้เห็นด้วยครับอันนี้เห็นด้วย
เพื่อนหมดยัง
แล้วหมดแล้วขึ้นรถเลย
มาน้อยไปหน่อยครับไอ้ลักกี้มาน้อยไปหน่อย ไม่หน่อยครับน้อยน้อยเป็นโขเลยน้อยเป็นโหลเลย
จะพาเพื่อนหนีอย่ามันหนีอย่ามันหนีขึ้นรถขึ้นรถไปเอารถมาเร็วเร็ว จะหนีมันจะหนีเร็ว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 ไล่ชนเลยไล่ชนเลย
ฟัง
คิดว่ามึงจะรอดเหรอ
พี่ฟังแผนพี่น้องฟังไว้
คอยมาชุบเต็ม
LK จะชุบเองหมดเลยไหมครับ
โอ้ครับ เดี๋ยวดูมวยฟรีดูมวยฟรีดูมวยฟรีแล้ว ไอ้แซ่หาว่ากูถามจะหนีไหมอ่ะ
ฟังเลยดีวะนี่
เยี่ยมโดน
ได้อยู่นะเว้ย คอยชุดเต็มอยู่ได้อยู่
โดนยึดละโดนยึดคนหนึ่งละกูรู้เนี่ย
เลยอ่ะ
อันนี้โดนยึดเลยป่ะอันนี้โดนยึดป่ะ
ยึดครับยึด
โอ้โห ไปหนึ่ง
ทุบเพื่อนไป
อย่า
มาได้อยู่ชุดเต็มอยู่ไอ้เหี้ยเต็มกับเต็มเจอกันอยู่แต่ว่าคนอีกน้อยกว่านะ ตรงละ ถ้าแบบโอเคมาเต็มมานะ
มันดีเนี่ย
โอเคแท็กมัน
กูไอสัตว์
แท็กมันแล้วกัน
ใจเยอะพี่ใจเยอะพี่ใจเยอะครับพี่ไม่ใช่ผมครับพี่ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมครับพี่ ผมแค่อาศัยวงนัวครับ
ลงใส่แล้วลงใส่แล้วอันนี้ใส่จริงอันนี้ใส่จริง
ครับลงแล้วครับลงแล้วครับจะลงแล้วครับ
ลงเยอะมันลงเยอะจริง
อุ้ย
ตึงไปปะวะว่า เพื่อนว่าตึงไปว่าเพื่อนว่า
เนี่ย มันบอกว่ากะทีนึงอ่ะกะทีนึงอ่ะเอาไปลงอ่ะ
จะชุบเพื่อนไหมครับจะได้เอาให้หมอ ไม่ชุบนะ อ๋อหมอเอาไปเลยครับหมอเอาไปเลย
อ่ะฉันมีนะ
มีใครมีข้าวบ้างในตรงเนี้ยมีใครปะ มีใครมีเนื้อไหม
มีครับมาเอาครับมาเอาครับผมแจกครับผมแจกนักกีฬาอย่างเงี้ยต้องแจก
ระวัง
จะซ่อมรถก็ซ่อมไปเลย
เร็วเร็วรีบขึ้นรถ
เขาไม่เอาเนื้อกูเขาไปกินเนื้อหมาว่ะอยู่เขาเหี้ย เขารู้ได้ไงกูเอาเนื้อหมามาทำอ่ะ
เดินมาหากูที่รถ
ไม่โตเลยนะเว้ยคอมพานีซีด้วย
พี่หลงไปไหนวะ
รับจากพี่โตด้วยอันเนี้ย
ไอ้มึงบั๊มไอ้คันที่ยิงยางออกนี่ บีเอ็มมันจะยิงยางเรา
บีเอ็มอยู่ข้างหลัง
ได้บัมบีเอ็มเอฟได้บัมบีเอ็ม
ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
พี่หลงอยู่ไหน
โอเคตัวหลุดอีกแล้วโอเคตัวหลุดอีกแล้วโอเคตัวหลุดอีกแล้วตัวหลุดอีกแล้วโอเคตัวหลุดอีกแล้ว
คนปะวะ
เฮ้ยไม่เห็นคน
เห็นคนปะวะ
โอ้ย
พี่อ่ะ
เสียคนแหลมอ่ะอันนี้แหลมจริง นี่ของจริงด้วยเนี่ยไม่สนไม่ได้นะผม
หยุดครับหยุดครับเขาอ่ะ
ตำรวจกืนเนี่ยบอกตำรวจกืนเนี่ย
แยกกันก็จบแล้วถ้าแยกกันถ้าคนเอ้ยไอ้ดอก
ไอ้ดอกไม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 ้
เฮ้ยกูไม่มีของ